รถขุดนำเข้ามีให้เลือกหลายคันเลยครับ คุณลูกค้าท่านใดมองหาอยู่มาได้เลย ราคาเริ่มต้น สามแสน บาทสำหรับไซส์ขนาด ห้า ตัน หก ตัน เจ็ด ตัน แปด ตัน ก็ มาเลือกมาลองกันได้ สั่งซื้อได้ครับ ส่งได้ทั่วประเทศไทย ไม่ว่าอยู่ใกล้ไกลส่งได้หมดครับ คันนี้ Hyundai ห้าสิบห้าขีดเจ็ด ได้ออปชั่นครบเลย ตู้เก๋งบูมตรง แท็กเหล็กใบดัน เป็นรถนอกครับ สีสันสวยงามเป็นสีเหลืองตัดด้วยสีดำ ด้านข้างเป็น ไอ เอช ไอ ห้าสิบห้า เอ็น เอส มีลาย piping ใบพร้อม ราคาอยู่ สามแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาท แถมจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ อยากซื้ออยากต่อรองราคาโทรมาคุยได้เลย คันต่อมาเป็นโคมัสุ พี ซี หกสิบขีดเจ็ด หรือว่ารุ่น เจ็ด สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้รถนอกเช่นเดียวกัน สีสันเดิมๆครับ เป็นสีเหลือง ยันมา วีโอ แปดสิบ อยากซื้อเท่าไหร่ อยากต่อเท่าไหร่โทรมาคุยได้เลยครับผม ตัวนี้สภาพสวยกิ๊บเลย มีใบดันมาให้ครบๆเลยครับ ฮุนไดมีอีกหนึ่งคันให้ซื้อกันนะครับผม ก็ ห้าสิบห้าขีดเจ็ด เช่นเดียวกัน ตู้เก๋งแท็กเหล็กใบดัน พิกัดอยู่ที่อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรีครับ อยากดูรูปภาพ อยากดูวิดีโอตรงไหนก็ทักหาฝ่ายขายเราได้ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ส่งได้ทั่วประเทศครับ ใกล้ๆส่งได้หมดเลยครับ คุณลูกค้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ